ตัวเครื่องเนี่ย 4,800 รอบถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ รอบจัดเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวที่งานตัดเรียบยิ่งขึ้น สะท้อนแสงเลยนะ เงามาก สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับผมพามารีวิวเรื่องวงเดือนไร้สายที่ขนาด 7 นิ้ว ซึ่งหาใบง่ายมากๆ หมดปัญหาเรื่องใบ 6.5 ใบ 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้มาเป็น 7 นิ้วพร้อมใช้งานเลย จะเป็นยังไงไปดู มาดูในส่วนของ packaging กันก่อนนะครับ packaging เนี่ยจะมาเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ รุ่นที่ตอกมาข้างกล่องเลยจะเป็นรุ่น CSLI 1851 นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสซีรีส์แบบตัวเปล่านะครับ ยังไม่มีแบบชุดเซตนะครับสำหรับเลื่อยวงเดือนตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องเปล่า 1 ชุดนะครับที่เป็นเลื่อยวงเดือน 7 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วมีมาให้ 1 ชุดพร้อมคู่มือ แล้วก็เป็นใบรับประกัน อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะมีแค่นี้เลย ในส่วนของวัสดุเนี่ยตัวนี้จะเคลือบยางเป็นบางจุดให้นะครับ นี่ตัวนี้นะจะเป็น grip จุดที่เราจับใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็จะมีจุดเคลือบยางให้ ส่วนสวิตช์เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ safety ด้วยด้านนี้นะครับนี่จะกดไม่ได้นะ safety เนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะครับกดได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้จากด้านใน อันนี้กดจากด้านนอกนี่ครับอันนี้ผมกดจากฝั่งนี้กดค้างได้ปล่อยแล้วดับเลย เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับยังไม่ใช่ brushless นะหน้าตาเขาประมาณนี้ผมในส่วนของใบเนี่ยก็จะมีระบุไว้ชัดเจนเลยว่าตัวนี้เป็นขนาด 7 นิ้ว 185 มิลนะครับแล้วก็ใบที่แถมเนี่ยขนาด 24 ฟันเป็นใบตัดไม้นั่นเอง เป็นฟันแบบ TCT นะ ระบุมาว่าเป็นใบแบบ ultra thin นะครับหรือว่าบางมากๆนี่ผมให้ดูในกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวจะไปลองใช้งานให้ดู ปรับ 45 องศาได้นะครับ ปรับจากด้านนี้เลย ปรับง่ายมาก คลายขึ้นแล้วก็เอียงได้เลยตัวนี้ สามารถปรับความลึกของการตัดได้ด้วย ก็สามารถปรับจากตรงนี้ ตรงนี้ของทุกจุดเนี่ยจะเป็นเกลียวหมดเลยนะครับผมไม่ต้องเอาหกเหลี่ยมขันเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็สามารถปรับสเกลได้ง่ายด้วย สเกลเนี่ยก็จะมีบอกจากด้านนี้นะครับอยากได้เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถปรับได้เลย เดี๋ยวจะมาลองให้ดูตามมาตรฐานเลยว่าปกติเขาใช้กันประมาณไหนนะครับไม่รอช้าสเปคโดยคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้ไปลองใช้งานจริงกันเลย อันนี้ก็จะมาลองตัดจริงกันเลยนะครับ แบตที่ผมใช้ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 20 โวลต์ขนาด 4 แอมป์นะครับ เป็นมาตรฐานเนาะ จะเห็นว่าตัวไม้ที่ผมเอามา test เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นไม้สนนะครับ แต่ว่าขนาดมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ถ้าใบสเกลตัวนี้ถ้าดูจากใบเนี่ย อันนี้คือผมปรับสุดนะที่ตัดได้ลึกสุดเนี่ย ก็จะยังไม่พ้นตัวไม้นะครับ ก็จะตัดได้ประมาณนี้เอง ก็จะใช้จากการตั้งรั้วแทนนะครับผม ตรงนี้ผมก็ติดตั้งรั้วเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะ เราจะติดตั้งรั้วแล้วก็ตัดซ้ายขวานะครับพลิกกลับหน้าหลังเอง ทีนี้ก็ตั้งรั้วเลย รั้วสเกลเนี่ยผมตั้งไว้อยู่ที่ 9 เซน 9 เซนนะครับ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมแสงค่อนข้างเยอะนิดนึง มาก่อนที่เราจะเริ่มตัดเนี่ยมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของเบรกด้วย แล้วก็มี soft start ด้วยนะครับ กดแล้วเนี่ยจากการใช้งานถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยใช้งานลูกเครื่องที่มีระบบ soft start เนี่ยกดให้ได้รอบก่อนจึงจะจ่อกับชิ้นงานนะครับ ไม่ควรเอาไปจ่อชิ้นงานแล้วค่อยกดนะ กดให้ได้รอบก่อน แล้วค่อยดันตัดเข้าชิ้นงานนะครับผมจะเป็นการ save ตัวเครื่องทำงานได้ดีที่สุดด้วยได้ best performance ที่สุดด้วยประมาณนี้นะครับผมก็มาลองพร้อมกันเลย 1 2 เราได้ลายประมาณนี้แหละแต่ว่าในกล้องเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะทำการพลิกด้านแล้วก็ตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับด้านมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาตัดตามรอยเดิมเลยตัวรูทเนี่ยตรงนี้หน้าไม้ไม่เท่ากันผมก็จะทำการขยับได้ศูนย์ก่อนนะก็จะเผื่อไว้ประมาณนี้นะครับมา1 2ประมาณนี้นะครับผมก็จะตัดได้ไม้หน้าประมาณนี้เลยเรียบๆแบบนี้นะครับจะมาลองตัดแบบยาวๆดูแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ตัดขาดนะเพราะว่าตัวของสเกลเนี่ยมันตัดได้ไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะลองตัดอย่างเดียวดู จากในคลิปเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตัวขี้เลื่อยออกจากด้านล่างนะครับซึ่งถ้าเป็นระบบไร้สายหรือรุ่นอื่นๆเนี่ยอันนี้ผมไม่กล่าวรุ่นแล้วกันเนาะมันจะมีตัวช่องขี้เลื่อยแบบชัดเจนซึ่งมันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกระจายแบบนี้ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือมันออกจากด้านล่างทำให้ฝุ่นเนี่ยมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับจะอยู่ด้านล่างเลยนะดูตามนี้ได้เดี๋ยวดูให้ดูอีก อันนี้รู้ว่าผมเอาออกเลยเนาะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะเป็นลองงานตัดอย่างเดียว นี่นะครับประมาณนี้เลยก็ถือว่าค่อนข้างดีทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง45องศากันนะครับผม45องศาแล้วก็ปรับตรงนี้เลยปรับง่ายมากนะครับแล้วก็ดันมาเลยเขาจะมีสเกลอยู่นะ45องศาเนี่ยคือแม็กซิมัมที่สุดแล้วเราก็ปรับไปสุดเลยไม่ต้องปรับค่าอะไรนะครับก็ดันสุดเลย ก็จะเห็นว่าใบเนี่ยเอียงเรียบร้อยแล้วโอเคเราก็ข้ามสเกลมาเลยเนาะวันนี้ผมเปลี่ยนไม้ไปเลยนะครับเป็นใช้เป็นพวกไม้เนื้อแข็งเลยอันนี้ไซส์ใหญ่ที่ผมหาได้ในไซส์ประมาณนี้นะครับไม่มีแบบเป็นท่อนเลยไม้เนื้อแข็งตัด45ต่อจากเดิมเลยนะครับมา สบายๆนะครับงานที่ตัดนะครับผิวก็จะประมาณนี้นะครับผมสะท้อนแสงเลยนะเงามากนี่นะครับเรียบมาก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลย อ๋อตัวเครื่องเนี่ย 4,800 รอบถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับรอบจัดเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวที่งานตัดเนี่ยมันเรียบยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยลองตัดแบบ 90 องศานะครับ ตัดง่ายมากนะครับผมยืนยันว่าตัดง่ายมากตัวเครื่องเนี่ยแรงมากนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ7นิ้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะผิวเรียบมาก นี่ครับ ตัดดีมากแต่ตัวนี้เป็นไม้ที่แถมกับเครื่องนะผมมองว่ามันยังไม่สุดนะครับถ้าใครอยากได้สุดกว่านี้เนี่ยตัวเครื่องน่าจะทำได้อีกเราสามารถเปลี่ยนใบได้ครับใบที่แถมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับกับงานประมาณอย่างนี้นะครับตัวนี้ไม้เนื้อแข็ง นะครับผมตัดได้ไม้สนก็ตัดได้ได้หมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลื่อยวงเดือน 7 นิ้วของ INGCO ตัวนี้นะครับสำหรับราคาชุดนี้นะครับเลื่อยวงเดือนไร้สาย 20 โวลต์ 7 นิ้ว ชุดพร้อมใช้งานแบตเตอรี่ 4 แอมป์ 1 ก้อนและแท่นชาร์จ ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับและสำหรับลูกค้าคนไหนที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วอยากจะได้ตัวเปล่าสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 2,750 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคนไหนสนใจชุดไหนสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้สอบถามเข้าหาน้องแอดมินเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อของ INGCO กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับ สินค้าของ INGCO มีการรับประกันจากศูนย์ 2 ปี ซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีก 3 ปี รวมทั้งหมดเป็น 5 ปีเลยนะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้เฉพาะลูกค้าร้าน Jumbo A ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับ สาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้ หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้าน สามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรี และสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ณตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับ สะดวกสาขาไหนสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ